ก่อนอื่นแนะนำตัวนะครับ ผมเซลล์ชุมพลนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่อีซูซุสแสงมงคลอยุธยานะครับสำนักงานใหญ่สายเอเชียแห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถ MU-X Active 1 คันนะครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถน่าใช้หนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ 7 ที่นั่งก็จะเป็น MU-X Active นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ สีขาวมุกโดมาไลท์แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ หรือสีเมทัลลิกนั่นเองนะครับ ก็ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นที่น่าใช้มากๆเลยครับ และเป็นรุ่นฮิตสำหรับ MU-X นะครับ
มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโดดเด่นสวยๆหล่อๆนะครับ พร้อมกระจังหน้าหลังผึ้งเท่ๆเลยนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับจะเป็น Bi Beam LED Projector นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 และยางหนึบๆกับดันลอป 25/65 R17 ครับ ในส่วนของกระจกมองข้างตัดด้วยโทนสีดำนะครับ สวยหล่อโดดเด่นตัดกับสีขาวมุกเป็นอย่างดี ไฟหน้าไม่ได้มีดีแค่โปรเจคเตอร์นะครับ แถมตั้งระดับอัตโนมัติด้วยนะครับ ไปชมรอบตัวรถกันต่อครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็ดีไซน์มาได้อย่างสวยหรูเช่นกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันอาจจะน้อยกว่าตัวท็อปนะครับ แต่ใช้งานง่ายสุดๆเลยครับ และมาพร้อมกับการคุมโทนด้วยสีดำนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าหล่อเลยนะครับสำหรับ MU-X Active ตัวเริ่มต้นนี้นะครับ ถึงจะเป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่สเปคความปลอดภัยก็ใส่มาให้จัดเต็มเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับ ระบบ Airbag ABS ในรุ่นนี้มีให้หมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถครอบครัวไว้ใช้สักหนึ่งคันนะครับ ตัวเริ่มต้น MU-X Active นี้เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันนี้เสร็จแล้วครับ เราจะพาไปดูอีกสีหนึ่งนะครับ ในรุ่นนี้ก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในส่วนของสเปครถนะครับ ก็จะเหมือนตัวสีขาวมุกโดมออนไลน์เช่นกันนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินนี้นะครับ ไปชมรอบคันของสีนี้กันนะครับ ชื่อเต็มของสีนี้นะครับ ชื่อว่า Bohemian Silver Metallic ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถือว่าสีนี้หล่ออีกสีหนึ่งเลยนะครับ เรามาพูดถึงประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับไปเต็มๆนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าได้เครื่อง 2.2 เหมือนรุ่นท็อปทุกอย่างนะครับกำลังแรงม้านะครับ สูงสุดที่ 163 แรงม้า และอยู่ที่ 3,600 รอบต่อนาทีเลยนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ได้เกียร์ใหม่ 8 สปีดเลยนะครับ แบบ Real Tronic นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าขับ smooth สุดๆเลยครับ จากที่ผมได้ลองมาแล้วครับ และจากที่พาลูกค้าไปลองครับ ประทับใจทุกรายนะครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องเดิมด้วยนะครับ เทคโนโลยี 2.2 Max Force ใหม่นี้นะครับสำหรับราคานะครับ สีขาวมุกจะอยู่ที่ 1,260,000 บาทนะครับ สีเมทัลลิกอยู่ที่ 1,194,000 บาทนะครับ ในส่วนของความกว้างขวางนะครับ ต้องบอกเลยว่ากว้างสุดๆนะครับ ผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ ในช่วงของด้านท้ายนะครับ ด้านในนะครับ เบาะสามารถพับเรียบได้ยันสุดทางเลยนะครับ และแอร์นะครับ มีทุกช่วงตอนของที่นั่งนะครับ รับรองว่าเย็นสบายทั่วถึงครับ เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ ว่าจะเอาสีไหนดีนะครับ สีขาวมุกหรือสีบรอนซ์เงินนี้นะครับ สวยทั้ง2สีเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาไม่สูงมากครับ จับต้องง่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังลังเลนะครับ อยู่ในช่วงตัดสินใจนะครับ แนะนำให้มาทดลองขับนะครับ ดูภาพในคลิปนะครับ คันนี้จะเป็นรถทดสอบนะครับ ที่มีไว้ให้ลูกค้าได้ทดสอบกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ครับ มีให้ลองนะครับ ขอเพียงลูกค้าเปิดใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ นัดทดลองขับ ติดต่อผ่านชุมได้เลยนะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ชุมจะซักถามลูกค้าอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่ามีเอกสารอะไรมาใช้ส่วนลดได้บ้างครับ ยืนยันนะครับว่าจะช่วยให้ลูกค้าได้ส่วนลดเต็มที่สุดๆแน่นอนครับ คุ้มค่ากับการจ่ายเงินครั้งนี้แน่นอนถ้าออกรถกับชุมครับ
ถ้าสนใจรถ อีซูซุ MU-X นะครับ Active คันนี้นะครับ สามารถนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือทักข้อความนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 082-223-4942 นะครับ เซลล์ชุมพลดีให้บริการนะครับ
ในส่วนของโชว์รูมนะครับ ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่สายเอเชียนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ที่นี่นะครับมีรถส่งมอบอยู่ตลอดนะครับ สต็อกแน่นๆเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าถูกใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชุมด้วยนะครับ